อย่างนี้เราก็เก็บได้นะครับตัวนี้นะครับ วิธีเก็บก็ เด็ดเข้าไปตรงนี้เลยครับผม เห็นนะครับ เนี่ยเรามาดูใกล้ๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ พอดีเลยครับเขาจะขาวนวลเลย ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเก็บถั่วฝักยาวนะครับ เพื่อที่จะเอาไป รับประทาน และก็เอาไปจำหน่ายนะครับว่าเราจะเลือก ถั่วฝักยาวลักษณะยังไงเพื่อจะให้ลูกค้า ที่ต้องการนะครับ อันนี้เราเก็บมาเลยนะครับ การเลือกถั่วฝักยาวที่ เหมาะที่จะเอาไปขายในตลาดนะครับ หรือเอาไป กินไปรับประทานเนี่ยนะครับ ก็มีวิธีเลือกอยู่นะครับ มาดูใกล้ๆนี่นะครับ นี่นะครับ ถั่วฝักยาว ตัวนี้นะครับ ฝักนี้ ยังไม่พร้อมเก็บนะครับ ก็ดูเขายังเขียวอยู่ สามารถที่จะเก็บไว้ได้อีกเป็น1วันนะครับ ที่จะเก็บไปขายได้นะครับ เราดูจากสีของเขาและฝักของเขา นะครับ แต่พาไปดู ถั่วฝักยาวที่เรา พร้อมที่เก็บไปจำหน่ายนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ นี่คือถั่วฝักยาวที่เราจะต้องเก็บวันนี้นะครับ ดูที่สีเขานะครับเพื่อนๆสีเขาออกขาวนวลนะ ไอ้เมื่อกี้นี่มันติดเขียวๆนี่สีออกขาวนวลนะครับ ถั่วฝักยาวลักษณะนี้นะครับเราต้องเก็บนะครับวันนี้เราต้องเก็บแน่นอนครับ ถ้าเราไม่เก็บนะครับพรุ่งนี้มันก็จะบวมขึ้น นะครับมันจะแก่ ซึ่งมันก็ เอาไปขาย ไม่ได้แหละครับ ลูกค้าในตลาดเขาก็ไม่ซื้อเพราะว่าเขาต้องเก็บไป วางขาย แล้วก็ราคาเขาก็จะไม่ได้ด้วยนะครับ เนี่ยลักษณะก็คือ ออกขาวนวลนะครับออกขาวนวลนะครับ เนี่ย คือถ้าเก็บไว้ก็พรุ่งนี้ก็แก่ก็บวมขึ้นนะครับ ดังนั้น ให้เลือก ถั่วก็ให้เลือกที่ ฝักที่ขาวนวลนะครับที่ยังเขียวๆก็อย่าไปเก็บ เขียวๆนี่เขายังอีกวันหนึ่งนะครับ อย่างนี้เราก็เก็บได้นะครับตัวนี้นะครับ วิธีเก็บก็ เด็ดเข้าไปตรงนี้เลยครับผม เห็นนะครับ เนี่ยเรามาดูใกล้ๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ พอดีเลยครับเขาจะขาวนวลเลยแต่นี้ก็ไปเก็บ เอาไปวางแม่ค้าเขาจะไปวางขายได้ ประมาณ 2-3 วันมันถึงจะบวมถึงจะแก่นะครับ นี่ได้ครับตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่เก็บ พรุ่งนี้ก็เสียครับก็จะบวมนะครับ ก็พามาดูวิธีการเลือกนะครับ ถั่วฝักยาว วิธีเลือกถั่วฝักยาวลักษณะที่เราจะต้องเก็บไปขายให้กับแม่ค้าหรือไปรับประทาน ให้ เหมาะนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ดังนั้นก็มีวิธีเลือกอย่างที่ผมบอกนะครับ ถามว่าเราไม่เก็บไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เก็บ ในแปลงหนึ่งนี้นะครับ ในแปลงหนึ่งหนึ่งนี่มันก็เยอะใช่ไหม ถ้าเราไม่เก็บ มันก็จะเสียหายอยู่ประมาณเกือบวันหนึ่งนะครับในช่วงแรกเนี่ยนะครับประมาณเกือบ 7-8 กิโลอยู่นะครับ ดังนั้นถ้าเราเก็บไปเราก็จะได้ เงินได้หลายบาทเหมือนกัน เนาะ ดังนั้นเรา ก็ต้องเก็บต้องมาดูทุกวันเก็บทุกวัน เก็บให้มันพอดีพอดีนะครับ ในคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมา เลือก นะครับ ลักษณะถั่วฝักยาวที่เราจะไป ขายให้กับแม่ค้านะครับ ถั่วสวยๆเลยนะครับ ในวันที่สอง ก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8เกือบ10 กิโลนะครับ8 กิโล ฝักขาวนวลเลยเนาะ
ลำน้ำพองสองนี่แหละตลาดแถวนี้ต้องการ ภาคอีสานนี่
ลำน้ำพองสองนะ